โอ้ สาม
ครับผม ไลฟ์สดกันด้วยแล้วก็ได้ดูบรรยากาศกันนะครับที่นี่เนาะนะครับ ก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้โชคได้ลาภไปด้วยกันกับทางแอดประวัติเนาะ
คันหมานคันแม่ครู่ ได้งวดนี้แม่ครู่ก็สิมาร่ำถวายจัดเป็นคอนเสิร์ตแล้วค่ะถวายบัตรเรือนไทยนะคะ
ครับผม
สองงวดแล้วค่ะที่ได้มาค่ะ
ก็ถือว่าได้มาที่ศาลแม่ฮันนี่นะมาติดตามตัวเลขครับกับแม่หอมหวนและพ่อสมจิตนะครับในงวดประจำวันที่1นะครับกุมภาพันธ์นะครับก็วันนี้นะครับเรามาติดตามแล้วจะเป็นตัวไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าแม่หอมหวน เขามาแก้บนเขาบอกว่ามาแก้บนศาล ใหม่นะครับวันนี้แอดประวัติมาติดตามให้นะครับเอาใครจะไปติดตามมาไปดูกันว่าได้เลขอะไรกันครับตอนนี้คนเยอะมากครับ ผมก็คงจะไปทางไหนนะครับ นะครับคนมากันเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ตอนนี้ทีมงานต่างๆนะก็มา เตรียมไลฟ์สดกันนะครับแล้วก็บันทึกนะครับไปแบ่งปัน FC นะครับหลายๆคนนะครับ นะครับตอนนี้ก็รอคุณแม่หอมหวนกับคุณพ่อสมจิตนะครับเดี๋ยวคุณพ่อสมจิตกับแม่หอมหวนน่าจะเดินทางเข้ามานะครับน่าจะเดินทางเข้ามานะครับที่นี่นะครับ เพื่อจะติดตามนะครับ หลายๆคนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดรองเท้าก่อนเด้อเดี๋ยวเขาหาว่าเราบอกว่ามีมารยาท <laughs> เพราะว่า เคยไปถอดรองเท้าแล้วหายนะก็ <laughs> เลยไม่ค่อยกล้าถอดรองเท้าทิ้งไว้ครับ นี่นะครับ ศาลนี้นะครับเป็นศาลทรงไทยนะครับเป็นศาลทรงไทยนะครับที่แม่หอมหวนได้ เอามาถวายนะครับเอามาถวายนะครับเพราะว่า รู้สึกว่าได้โชคที่นี่นะ สองงวดติดแล้วนะครับสองงวดติดเนาะงวดแรกที่เดินทางมานะครับก็มาจับปิงปองนะครับก็ถือว่าได้แล้วก็มา แก้บนด้วยการนำดนตรีมาเล่นสดกันที่นี่แล้วก็เมื่องวดที่แล้วนะครับเมื่องวดที่แล้วก็ พ่อสมจิตกับแม่หอมหวนนะครับก็จับปิงปองนะครับแต่ว่า จับได้77นะครับจับได้2ตัว77ก่อนที่แม่หอมหวนจะเดินจากไปนะครับแม่หอมหวนบอกว่าอย่าลืมเลขปู่ด้วยเด้อเลขปู่บอกว่าเลข79นะครับแม่เลขปู่79นะครับก็ถือว่าหลายๆคน FC ทุกคนนะครับที่มาวันนั้นนะครับก็ถือว่าได้โชคได้ลาภกันนะครับถือว่าได้โชคได้ลาภกันและวันนี้นะครับก็มีการมาแก้บนถวายนะครับ ศาลทรงไทยนะครับศาลทรงไทยตรงนี้นะครับศาลทรงไทยตรงนี้แล้วก็ แม่พี่ๆตอนนี้ก็มารอลุ้นรอติดตามนะคุณแม่หอมหวนนะครับว่างวดนี้จะมีตัวไหนเด็ดๆหรือเปล่านะครับจะมีตัวไหนเด็ดๆหรือเปล่านะครับ นะครับแอดประวัติขอเกริ่นไว้ก่อนเนาะนะครับแอดประวัติขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับเมื่อเช้านะครับมีการ มาที่ตั้งศาลตรงนี้ครับจุดตั้งศาลตรงนี้ก็คือปู่ขาวนะปู่ขาว รู้สึกว่าปู่ขาวได้ ลงประทับนะครับเมื่อเช้าอ่ะปู่ขาวลงประทับนะครับแล้วก็เห็นบอกว่า เลข09นะครับ09อ้าว จดไว้ก่อนนะเดี๋ยวลืมเดี๋ยวไม่ได้ครบนะเดี๋ยวได้ตัวเลขไม่ครบกันนะครับเดี๋ยวได้ตัวเลขไม่ครบกันครับ09ก่อนเนาะนะครับแล้วมารอดูว่าคุณแม่หอมหวนนะครับกับคุณพ่อสมจิตเนาะนะครับจะจับวันนี้นะครับจะ เป็นตัวไหนนะครับตัดตามกันนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับใครที่เข้ามาแล้วเนาะอย่าลืมนะครับในการกดติดตามอย่าลืมในการกด Subscribe อย่าลืมโดยเฉพาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันครับแล้วก็ให้อีกหลายๆคนนะครับได้ ดูนะครับได้ดู การไลฟ์สดในตอนนี้กันนะครับว่าเรามาติดตามแม่ครูนะหอมหวนที่ศาลนะครับที่ศาล แม่ฮันนี่นะครับที่ศาลแม่ฮันนี่เนาะนะครับก็วันนี้นะครับแอดประวัติก็ถือว่าได้โอกาสมาบันทึกแล้วก็มาไลฟ์สดนะครับทางช่อง Pnewssurin Thailand นะครับแล้วก็ทางช่องคุณประวัติทีวีนะครับให้กับ FC ทุกคนเนาะนะครับได้ติดตามชมนะครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมเนาะนะครับเข้ามาแล้วใครให้กำลังใจแอดประวัตินิดนึงนะครับ รอบๆนี้นะครับก็ถือว่าเยอะมากครับน่าจะ ตอนนี้น่าจะประมาณ เกือบ500กว่าชีวิตนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับมารอลุ้นนะครับแม่นะครับ นอกจากที่ได้ดูไลฟ์สดกันด้วยแล้วก็ได้ดูบรรยากาศกันนะครับที่นี่เนาะนะครับก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้โชคได้ลาภไปด้วยกันกับทางแอดประวัติเนาะนะครับจากทางช่อง Pnewssurin Thailand นะครับเสียงภาพคมชัดหรือว่าท่านรับชมอยู่ที่ไหนนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับอาจจะพูดหลายไปนิดนึงนะครับคนที่บางทีคนไม่ชอบแอดพูดเยอะก็มีนะครับบางทีคน ชอบดูบรรยากาศก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนมากแอดประวัติก็ต้องอธิบายนะครับ ให้เข้าใจเนาะนะครับบางทีเข้ามาดูทีหลังว่าเอ๊ะเขาทำอะไรกันนะครับตอนนี้ทำไมคนเยอะจังนะครับตอนนี้คนเยอะเพราะว่ามาติดตามนะครับตัวเลขจากแม่หอมหวนนะครับจากแม่หอมหวนนะครับ เพราะว่าแอดต้องหันหลังให้นะครับหันหลังให้แสงแดดเนาะนะครับเพราะว่าแดดจะเผาแอดดำแล้วเพราะว่าดำอยู่ด้วยนะครับดำอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวจะเผาให้ดำเพิ่มไปอีกนะครับ เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว ให้น้องจินนี่ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอิ้นแต่นอนจินบ่หาผู้บ่าวให้จักเทื่อ
<laughs> นะครับ สามศิลปินนะครับมาก่อนแล้วนะครับอันนี้นะครับมาก่อนแม่หอมหวนกับพ่อสมจิตนะครับ
ยกมือเนี่ย
นะ
ล้านบ้างวันนี้
เอานะครับมาแล้วนะครับ ร้อนมากนะครับร้อนมากครับ นะครับ
ตามสายฟ้า
FC นี่มารอกันเยอะนะครับ พี่เขาบอก FC นะเนี่ย FC อะ ตรงนี้ก็ FC อะ ตัวเก่าตัวไหน น้อง จิน ตัวเก่าว่าตัวไหนนะ ฮะ จำไม่ได้ <laughs> เนาะตัวเก่าวันนั้นจับไม่ได้ว่าเขาจับได้ตัวไหนนะครับได้จับตัวไหนเนาะนะครับเอานะครับอ่ะเนี่ยคุณแม่เดินทางมาแล้วนะครับคุณแม่กับพ่อสมจิตเดินทางมาแล้วนะครับเดินทางมาแล้วนะครับนี่นะครับโอ้นะครับอ่ะนะครับอย่าลืมเด้อใครเข้ามาแล้วคนละ1ไลค์1แชร์รีบๆครับคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อจะติดตามนะครับเพื่อจะติดตามนะครับสาธุนะครับ กับทุกๆคนนะครับนะครับ
ครับเข้ามาแล้วครับ
คุณแม่หอมหวนนะครับน่าจะ
แม่ไม่พี่ก็ได้
นะครับ
เดี๋ยว แม่ กล้องใหญ่พี่ปะ
สวัสดีครับ
ก็มารอนะครับก็มาที่นี่นะครับมาตรงนี้นะครับ
มาต้อนรับแม่ครูครับอาจารย์ดนตรีนะครับสวัสดีครับ
นะครับเดี๋ยว
เป็นไงคอนเสิร์ตมื้อนี้ดีใจบ่ FC มา
ตอนนี้ แม่ครูหอมหวน มัน เออผู้สามือนี้ผู้สาผู้สุภาษาขออนุญาตลาคำเด้อมา งานแม่ฮันนี่มื้อนี้นะคะขอพร
ตัวหลุดเลย
รัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะเด้อ อ่ะลูกที่หนึ่ง
ลูกที่หนึ่งครับผม
เสียงไทายปูเสียงไทายเอาแม่ฮันนี่เอ้ย
กูหยิบสองลูกครับ
บนไว้แล้วบนไว้ได้ใจแล้วนะคะขั้นงวดหน้าขั้นใดนะคะเร็วๆวันที่1 กุมภานะคะแม่ครูก็สิแก้บนคือเก่าแต่ว่าอธิษฐานไว้ในใจแล้วนะคะ
ครับผม ครับ ผม
ลูกนี่ลูกแรกนะคะ
ลูกที่แรกครับผม ศูนย์ครับผมลูกที่แรกศูนย์อยากจะไหม ศูนย์นะครับเนาะ
ลูกแรกของแม่ครูเด้อนี่เด้อศูนย์
แม่พูดจับสองตัวเด้ ลูกแรกเป็นศูนย์ครับผม
หกเด้อครูเด้
อันนี้เอาบัดนี้เอา
อ
<laughs> อันนี้ยัง
ลูกที่สอง
คือ
ผู้ใดคิดว่าเป็นเลขใด
โอ้ยยิ้มกันแล้วครับโอ้ยผมไปเยี่ยมผมยิ้มไปเด้อสามครับ 03นะครับโอเค
303
จะไปจับ
จับ หมุนหมุนเออ03 นะคะ
โอเคครับโอเค
กับ 03นะคะ
โอเค
เอาวันนี้อาจารย์
ครับ03ครับ
วันนี้ วันนี้จับมาเก่าลูกก่อนจะมีเหตุว่ามีกับโต มีหยังว่างบ่ค่ะ
ครับวันนี้ให้
1 ใน 9นะครับ
1 ใน 9
พ่อสมจิตจะจับ9 ลูกครับ
ลูกที่หนึ่ง
ลูกที่1นะครับ เป็น0นะครับ ลูกที่1เป็น0นะครับ
ว่าพร้อมกันเด้อ
พ่อสมจิตจะจับมา9ลูกครับพ่อสมจิตจะจับมา9ลูกนะครับ
0 0ค่ะ
เพื่อที่จะเสี่ยงนะครับ
2
ลูกที่สอง 1 2 ใน 9
ครับ
6
6ครับลูกที่สองคือ6
9
9โอ้
09นะครับ09เนาะนะครับ ลูกที่2ครับลูกที่3นะครับ มาดูกันนะครับ ลูกที่3ได้อะไรเนาะ
ลูกที่สาม ลูกที่สาม
2
2ครับ
092
092นะครับ092นะครับ พ่อจะจับมาทั้งหมด9ลูกแล้วก็จะเอาไปลงแล้วก็จะคละกันอีกทีหนึ่งแล้วก็จะจับอีกที
บ่เบิ่งเด้อนี่เด้อเดี๋ยวไปทั้ง
เพิ่นก็บ่เห็น
หนึ่งนะครับ
ลูกที่สี่ครับ
หนึ่งครับหนึ่งนะครับเด้อลูกที่สี่กับหนึ่ง
1นะครับ0921นะครับ ลูกที่5นะครับ
ครับเนี่ยไปเจอรางวัลที่หนึ่ง
ลูกที่ห้า อ้าว
2
สองครับผม
วนเวียนอยู่ตะนี่เนาะ
หมดเสียบแต่เลข2
2นะครับ2นะครับ ลูกที่5 2นะครับ ลูกที่6นะครับ
ใช่คุณละผู้จักสิเรียกก็สามลูกจะเป็นยังไง ลูกที่หก
หนึ่งครับผม
มันก็มีแต่เป่าเนี่ยบัดเรียนฮะ
หนึ่ง
ลูกที่6 1นะครับ ลูกที่6 1 นะครับ
มันจะบ่ได้หลายตัวเนาะเอาเป่า
ลูกที่เจ็ด โอ้
เออ
3
สามครับผม
ลูกที่ 7 3 นะครับในอีก2ลูกนะครับ
เหลือสองลูกครับเหลือสองลูก
เหลือสองลูกครับ8กับ9
8 9 9ก็เป็น8 9 9 8ด้วย
ลูกที่แปดโว้ว
เลข3
สามอีกละ
สามครับผม
3 วันนี้มันต้องมีเนี่ยค่ะใส่
ครับเอาให้มาใส่อีกครับผม
แม่
ให้ปูเรียก
เออมันต้องมี
หายเป่ามา
ให้เป่ามากครับแม่
มีบ่แม่เอายังก็ได้
ลูกที่เก้า บังรถได้ล่ะ
บนรถได้ทางหลัง
ครับ
ตะลุดปิงปองรถสวยดากไปได้
ดูแลนะครับ
เก้า
เป็นแปดนะครับ
98นะครับนะครับ
เอามาลุ้นบัตรวินาทีสุดท้ายบัตร
ทั้งหมดนะครับที่ น่าจะ ลูกแรก0ลูก2 9ลูก3 2ลูก4 1นะครับ ลูก
ค่ะ
5
คือปูตาของเฮานะคะที่แม่ครูได้เฮ็ดได้สร้างนะคะแต่ว่าเพิ่นสิได้ยินเสียงเนาะ
ครับผม
ให้เข้ากันนะครับ
ค่ะด้วยบุญบารมีการสะสมสร้างบุญนะคะอันนี้แล้วแต่บุญของเฮานะคะแม่ครูให้เป็นได้แค่แนวทางและแม่ครูก็มาบุญศาลแม่ฮันนี่นะคะว่าขั้นโศกขั้นหมานขั้นแม่ครู ได้งวดนี้แม่ครูก็สิมารำถวายจัดเป็นคอนเสิร์ตแล้วก็ถวายบานเรือนไทยนะคะ
ครับผม
สองงวดแล้วค่ะที่ได้มาค่ะ
แต่ว่างวดต่อไปคือบนนี้ในใจอยู่
ค่ะวันนี้บนไว้ได้ใจแล้วค่ะงวดที่3นะคะอันนี้คืองวดที่3นะคะ
ครับ
ว่าหันพอดีแม่คู่โจกได้นะ อันจับได้ตัวไหนก็
03
77ตอนแรกแต่งวดก่อนนะคะ
อ๋อ ตะกอน
มันออก477ท้าย3ตัวนะคะ ค่ะบัดที่นี่ตอนแม่คู่ อธิษฐานกับแม่ฮันนี่แล้วก็ไว้หนามาผู้บอกว่าอย่าลืมเก่าเกียรติเด้อจังซี่นะเพราะกัน ช่องของพ่อก็ออกได้เนาะค่ะเก่าเกียรติค่ะแม่คู่ก็ได้เว้าแต่ว่าข้าเจ้าก็ผู้ใดผู้บอนะคะอันนี้อยู่กับบุญสิทานนะคะเด้อค่ะ อันนี้ค่ะ บัดนี้ผู้ตา เพิ่นก็เลยให้อาจารย์สมคิดจับเก้าลูกแล้วก็ให้แม่ครู่เสียงไห้เป็นตัวแทนของปู่ตาแล้วสิอธิษฐานที่เราค่ะให้แม่นๆนะปู่ <laughs> บอกกับปู่ก่อน
นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นนะครับ
อันนี้คือเสียงไห้
เอา
โอ้โห
หกลงข้างล่างดิ อ้าวมันแม่นเลยสิกูว่าหกอยู่ล่าง
โอ้ยอย่าเป่าโหอย่าเป่าโห อันนี้คือลูกที่หนึ่งแล้วค่ะ ที่ถูกคันมาเก่า
เอา1 ใน 3
ปูเอาแม่นๆเด้อปู ที่ได้เฮ็ดได้สร้างต่อไปทั้ง หลายอย่างค่ะ
ให้พี่อุ๊ดเขียนให้นะครับ
เออเนี่ย201
นี่ไง
นี่ไงนี่ไงถ่ายรูป
ถ่ายไปถ่าย
201 03แล้วก็
จะเพิ่งค่ะจะเพิ่งหันมานี่นะคะ
อ๋อ
ปูก็เลยค่ะปูค่ะ
จังไหนเนาะ
ค่ะสำหรับแนวทางของปูตาเนาะค่ะก็จะมีอยู่ค่ะสำหรับจับปิงปองมื้อนี้เนาะค่ะนี่ค่ะสำหรับจับปิงปองมื้อนี้ค่ะ
03 1 0 201แล้วก็16
ค่ะเพราะว่าปูให้แม่ครู่หยิบสองลูกพอสมคิดจับสามลูกแล้วก็ให้แม่ครู่เฮามาคัดอีกสามลูกค่ะ
ครับ
ออกมาก็คือ ศูอะไรค่ะ
หนึ่ง
102ใช่ไหมค่ะ
อ่า
ค่ะ 201เนาะค่ะ
201
แต่ว่า
แล้วก็ 16
ปู่ทิ้งท้ายคือปู่กระซิบก็คือ16ค่ะ แต่ว่าก็อย่าลืมกันไว้เนาะค่ะ
ครับ ครับ
ปู่กระซิบแม่ครู16
06 ค่ะ ค่ะ
กันตัวกันเนาะสามตัว106
ค่ะ
อ๋อตัวกัน106ด้วยค่ะ
ครับ เลขปูขาวที่ว่าให้มาก่อนหน้านี้คือเลข
เลขภูเขานี่
ปูขาว
ศูนย์ขาวบ่
ปู่ชีปะขาวค่ะ
สี่เออปู
ปู่ตาปู่ชีปะขาวนะคะสำหรับแนวทางที่ปู่ให้มาค่ะ นี่แหละค่ะที่ปู่ให้มา
อ๋อ
นี่แนวทางภูขาว
อ๋อนี่คือก่อนที่จะมาเนาะ
เป็นแนวทางค่ะ ค่ะ
หยิบ
อันนี้คือให้อยู่ที่สำนักเหรอคะ
ค่ะ
มี09
ค่ะ
กับ60
ค่ะ
กับ
แล้วก็ที่แม่ครูเฮาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ค่ะ
96 19
อ๋อครับ
09เอ้ย90 60 19ข้อ 07 67 69
ค่ะปังๆทุกๆคนนะคะ 1 กุมภาพันธ์ค่ะ
ต้องขอขอบคุณพี่แตงโมมากเลยครับขอบคุณมากเลยคร
ครับขอบคุณครับขอบคุณครัับ
บนะครับนี่ครับเป็นอีกหนึ่งคนครับที่ติดตามทางด้านตัวเลขทางแม่หอมหวนนะครับ แล้วก็
ตัวเลขของแม่หอมหวนค่ะอยู่สำนัก
มาแบ่งปันนะครับก็มาแบ่งปันทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เนาะนะครับ ก็ถือว่าเรามาติดตามตัวเลขให้กับหลาย ๆ คนนะครับ ที่อยากจะให้แอดประวัติมาติดตามเนาะแอดประวัติก็ได้มาติดตามแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับในการปิดท้าย อันนี้ท้ายสุดแล้วจริง ๆ แล้วนะครับ ก็คงไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้นะครับตัวเลขที่ได้ตามนี้นะครับ ใครที่ดูไม่ทันก็เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งแล้วก็แคปเอานะครับ บางทีเราก็ต้องหัดเรียนแคปไปเด้อผู้เฒ่าเนาะแต่พอเรียนแคปก็ต้องเรียนจดนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านในกดติดตามขอบคุณทุกคนทุกท่านในการติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์วันนี้ผมประวัติวันวินจาก Pnewssurin Thailand ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่มาเป็นกำลังใจให้กับแอดประวัติมากๆเลยครับ
2
สวัสดีครับ
แล้วก็03แล้วก็